เอาละฮะทุกคนครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับเกม Horror ที่มีชื่อว่า Last Stop นะครับผมก็คือเราขับรถเลิกงานมาใช่ไหมแล้วก็เพื่อจะกลับบ้านแต่ว่าน้ำมันมันใกล้หมดเราเลยแวะปั้มน้ำมันปั้มน้ำมันอีกแล้วแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในปั้มน้ำมันมันผิดปกติไปโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่ามันผิดปกติยังไง ก็เป็นเกมแนว พี เอส วัน อีกแล้วนะ เป็นภาพเอ่อแนว พี เอส วัน อะเกมยุคเก้าสิบเหมือนเดิมครับผม ให้เราขับรถ ก็รถกำลังน้ำมันจะหมดนะ ต้องเอารถไปเติมน้ำมันก่อน โอ้มันมันเร็วมากรถ ทำไมไม่มีรถเลย ก็คือว่า ไม่มีใครอยู่เหรอเฮ้ยเบรกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโอเค อุ้ย ลงมาก็ซาวมาเลยแฮะ อืม เอ่อปั๊มแก๊สไม่มีพลังงานอะ ยังไงก็คือพวกปั๊มนี้มันใช้งานไม่ได้ใช่ไหม โอ้ซาว ในห้องเนี่ยจะมีใครอยู่ปะเนี่ย โอเค เออห้องถูกล็อกไว้ อันนี้อะไรอะ เหมือนเป็นเอ่อ อาหารกระป๋องหรือเปล่า โอ้ อะไรเนี่ยก็เป็นการประกาศปิดนะก็คือปั้มน้ำมันนี้ปิดไปแล้วเรียนผู้ขับขี่โปรดทราบว่าสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้จะปิดให้บริการตั้งแต่อืมตั้งแต่วันไหนก็ไม่ได้เขียนบอกนะเนื่องจากต่อไปนี้ก็คือไม่ปลอดภัย ขออภัยในความไม่สะดวกทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการปิดนี้การดำเนินการตามปกติกลับมาทำงานอีกครั้ง แล้วก็ don't come back หรือว่าอย่ากลับมานะ มันมีอะไรเอ่ย โอเค ก็คือน่าจะปิดยาวไปเลยฮะแล้วเราจะเติมน้ำมันได้ยังไง ต้องเอาตรงนี้ไหมเออนี่น่าจะเป็นแก๊สข้างในนะเพียงแค่ต้องการกระป๋องเปล่า ต้องหากับเอ่อถังน้ำมันสินะ ถังน้ำมันเฮ้ย ตรงนี้เข้าได้ เฮ้ย เอ่อสวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างในไหมอะ เอาเขา เอาขออีกทีหนึ่ง โอ้ มันเสียงอะไรอยู่ข้างในอ่ะ เสียงใครทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ โอเค โหป่าคือแบบน่ากลัวมาก อือฮึ นี่ใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวอะไร โอ้เสียงดังมาก ใครมาทำอะไรรถเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อะไรอะ รถ ใครทำอะไรรถ เดี๋ยว อยู่ๆรถก็ร้องเองครับผม มีคนมาโดนรถเราหรือเปล่าเนี่ย โอเค เอาถังไปเติมน้ำมันก่อนนะ อ่ะ โอเค เสียงเติม <laughs> ไม่เสียงเติมมันเติมน้ำเลยวะ เหมือนเติมน้ำดื่มอ่ะ เติมอีกได้ไหม เติมอีกได้ เติมให้เต็มไปเลย สักสามรอบไปเลยอ่ะ จะได้ขับ รอบโลกได้ โอเค เสร็จแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปเติมในรถก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอสำรวจฝั่งนู้นก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้มันเป็นเอ่อ ถังอะไรสักอย่างหนึ่งถังดับเพลิงหรือเปล่า ปั้มน้ำมันนี่คือเก่ามากเลยนะ ดูจาก แท่นปั๊มตรงนี้ โอ้โห โอเค ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้ว บรรยากาศน่ากลัวมาก เงียบกิ๊บเลย เอ้า นึกว่าจะแบบเติมน้ำมันก่อน โอเค ก็คือ เขาน่าจะแบบไม่ปล่อยให้เราไปอย่างอิสระภาพแน่นอน <laughs> เดี๋ยวมันต้องมาแน่นอน เตรียมใจไว้นะทุกคนตอนขับรถนี่แหละ ไปแล้วนะ เดี๋ยวหันดูก่อน มีใครยืนอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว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 ชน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  อ้าว ทะลุต้นไม้ฮะ โอเค โห ผมว่าข้างหน้านี่แหละ มันต้องมีอะไรตรงข้างหน้านี่แหละ ใช่ไหมเพื่อน ไม่มีใครมานั่งอยู่ข้างหลังนะ อ่า เตรียมใจไว้นะ เฮ้ย เดี๋ยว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 มีรถจอดตรงนี้ รถอะไรอ่ะ ลงไปดูได้ไหม เรา ไม่สามารถลงได้ โอ้ มันเลือดหรือเปล่าน่ะ ใช่จริงด้วยเลือดครับ อือฮึ ค่อยๆขับไปครับผม ข้างหน้ามันจะมีอะไรหรือเปล่านะ อย่าโผล่มาแบบ แปะหน้าจออะไรแบบนี้ได้ไหมเฮ้ย เฮ้ย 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 ใครวิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันผีหรือเปล่า <laughs> มันคือตัวอะไรอ่ะ ผีหรือเปล่านะ เหมือนไม่ใช่ผีอ่ะ เหมือนเป็นคนเนี่ย เป็นคนแบบ เป็นฆาตกรอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เป็นเกมสั้นๆอีกเกมนึงนะครับผมก็ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรก็หลอนถามว่าหลอนดีไหมก็ ก็ได้บรรยากาศดีนะ ผมชอบเกมเอ่อภาพแบบเนี้ยมันดูแบบหลอนๆดียังไงไม่รู้อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ